โหมีแต่ข่าวค่อนข้างหนักๆมาพอสมควรเลย
มีข่าวเบาๆหรือข่าวที่ทำให้ยิ้มได้ไหม
มี ได้เลยฮะเพราะว่า
อันนี้ยิ้มแบบยิ้มกว้างเลยไหมคะ
อันนี้ต้องแบบยิ้มกว้างรอยยิ้มสวยๆเลยกับโครงการดีๆนะครับกับการออกหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่ GULF Spark Smile คุณผู้ชมครับมอบรอยยิ้มสดใสให้ชุมชนต่อเนื่องเป็นปีที่ 3 เพื่อกลุ่มผู้พิการทางสายตานะครับโดยบริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชนครับร่วมกับคณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับออกหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่ครั้งแรกในปีนี้ที่โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพครับเพื่อเพิ่มโอกาสการเข้าถึงการรับบริการทันตกรรมที่มีคุณภาพกับกลุ่มผู้พิการทางสายตาโดยเป็นการต่อยอดโครงการ GULF Spark Smile มอบรอยยิ้มสดใสให้ชุมชนต่อเนื่องเป็นปีที่ 3 ครับจากจุดเริ่มต้นที่ได้มีการออกหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่นะครับไปยังพื้นที่ห่างไกลจากศูนย์บริการสาธารณสุขหรือว่ายากต่อการเข้าถึงการรักษาทางทันตกรรมเพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตนะครับให้กับคนในสังคมโดยได้รับการรักษาจากทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับแล้วก็การเข้าถึงบริการด้านสาธารณสุขที่มีคุณภาพและสำหรับโครงการออกหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่ GULF Spark Smile นะครับจะให้บริการตรวจรักษาปัญหาสุขภาพช่องปากในเบื้องต้นอาทิการอุดฟันการถอนฟันการขูดหินปูนเคลือบฟลูออไรด์และก็การเอ็กซเรย์รวมไปถึงทันตกรรมที่ซับซ้อนอย่างการผ่าฟันคุดครับซึ่งจะสามารถให้บริการผู้ป่วยได้นะครับ 150-200 คนต่อวันและนอกจากนี้ครับก็ยังมีพนักงานกัลฟ์นะครับเป็นอาสาสมัครในการช่วยลงทะเบียนและก็ช่วยดูแลผู้ป่วยในเบื้องต้นครับซึ่งในปีนี้จะมีการออกหน่วยอีก 3 ครั้งด้วยกันนะครับก็สามารถที่จะติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง Facebook Fanpage gulfspark.th ได้เลยนะครับ
อันนี้จะได้ยิ้มกันได้สวยๆเลยนะคะ
ถูกต้องนะ